สอนหรืออะไรยังไงเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ได้แต่ไอทีบางทีบางอย่างนะไปนั่งนึกกันเอาเองนั่งทางในบ้างอะไรบ้างคนธรรมดาไปนั่งทางในเชื่อนะ
เชื่อ
แล้วไม่มีใครมาต่อว่าเลย นะเดี๋ยวนี้ก็อะไรแปลกๆเหมือนกันนะสังคมไทยเนี่ยนะก็ว่ากันไป
นะก็ว่ากันไป
เราพูดถึงงานตรุษจีนเนี่ย
ครับเราย้ำตรงนี้นิดหนึ่งครับ
นะตรุษจีนเนี่ยนะฮะ วัดตะเคียนเขาจัดงานใหญ่เลย
ครับ
นะเขามีการนี่เนี่ยว่าเขาแจกเสือนะฮะ
เขามีงานตั้งแต่20 21 22นี่แหละแต่ 21 เนี่ยเป็นวันหลักคุณนุชาเขาจะมีเสือแจกมีพิธีการ
นะแจกเสือปืนแตก ครับ
ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิตปัดเสนียดจังไร
ครับ
คนที่เข้าไปในร่วมพิธีเนี่ยหลวงพี่สงบจะนำเสือ ที่จะแจกในวันที่10พฤศจิกายนวันลอยกระทงอ่ะ
ครับ
ที่วัดลอยน้ำอยู่อ่ะ
นะฮะ
เอามาแจกในวันนี้เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจอยากจะได้เสือรุ่นพิเศษเนื้อพิเศษเนี่ยรุ่นน้ำท่วมนี่แหละ
ครับ ครับ
นะครับไปที่วัดตะเคียนวันที่21มกราคม
ครับ
นะครับนะ
แล้วคนที่ไปรับเสือเนี่ยท่านจะเห็นนะ
ครับ
ว่าบุญของท่านที่ท่านบริจาคในการบูชาวัตถุมงคลเนี่ยเขาพัฒนาวัดแล้วพัฒนาจริงๆ
ครับ โอ้โหไปดูโบสถ์ตอนนี้ลวดลายสวยสดงดงามมาก
นะฮะญาติโยมไปก็อยากจะเข้า
แล้วก็ ครับ
อยากจะไปสัมผัสวัด
ครับ
นะไม่ใช่ว่าวัดเดี๋ยวนี้แหมอุโบสถแต่ละหลังนะฮะบางทีสวยงามเนี่ย
ฮะ
ก็ต้องแข่งขันนะแต่งขันกับขับกับบาร์นะบางที่โอ้โหทำซะหรูหราเลยนะ
ต้อง ครับ
เราก็ต้องแข่งขัน
ใช่
นะอย่างน้อยเนี่ยบางคนก็บอกโอ้โหไปสร้างอะไรใหญ่โตก็ขนาดไม่สร้างคุณก็ยังไม่อยากเข้าเลย
นะ
ใช่ไหม เราก็ต้องหาทุนรอนมาจัดสร้าง
ก็แต่ละคนก็อย่างนี้แหละนะครับถ้าไปวัดตะเคียนตอนนี้ท่านจะเห็น
ครับ
ในเรื่องของการก่อสร้างนี่รุดหน้าไปมากมาย
ครับ
จนกระทั่งท่านได้รับความไว้วางใจ จากเจ้าคณะจังหวัด
ครับ
แต่งตั้งให้ท่านได้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับนะก็ท่านก็ได้รับแต่งตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งแต่งตั้งให้เป็นพระกรรมวาจาจารย์หรือพระคู่สวด
ครับ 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 ครับ
นะครับหลวงพี่สงบ
ครับ
นะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของวัดตะเคียนนะครับ
ก็ วันนั้นเนี่ยนะฮะมี เมื่อวันที่8 มกราคม
ครับ
ครับมีพิธีไหว้ครูเขาบอกว่าคนแน่นมากเลยหลวงพ่อรักอนาลโย
ครับ โอ้โหเยอะเยอะเยอะครับต้องบอกว่าเยอะมากเลยอันนี้ของวัดตะเคียน
คนแน่นวัดเลยนะฮะ อันนี้ของวัดตะเคียน นะฮะ
นะครับนะฮะ
หลวงพ่อรักเนี่ยอนาลโยเนี่ยวัดสุทธาวาสวิปัสสนา
ครับนะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดพิธีไหว้ครูบุรพาจารย์และครอบเศียรครู
ครับ ครับ
นะไปเมื่อวันที่8 มกราคมคนแน่นวัด
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
นะครับก็มีบัตรคิวกันนะเท่าที่ผมอยู่ช่วงประมาณสักบ่าย 2 โมงกว่าๆเนี่ย
ครับ
คิวไปที่เกือบพันแล้วนะ
ครับ
คุณวิชา นะครับ
อันนี้ก็เป็นจุดแห่งหนึ่งที่สามารถจะเรียกญาติโยมเนี่ยนะฮะมาวัดได้เยอะแยะมากมาย
ครับเนี่ยอันนี้เป็นลูกศิษย์ลูกหาซึ่งจะทำพิธีครอบครูให้หลวงพ่อรัก
ผมว่าคนไปเนี่ยนะฮะ
คุณวิชา เนี่ยดูนะครับคนแน่นไหม้
เขาไปนั่งแค่บริเวณวัดก็มีความชื่นใจละเพราะว่าทางหลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยท่านจะเปิดเสียงเทศนะ
ครับ ครับ
ตามสายเนี่ยพอฟังแล้วเนี่ยเขาบอกว่าหลวงพ่อรักเนี่ยนะเก่งหลายอย่าง
ฮะ ครับ
เก่งหลายด้าน
เกี่ยวกับการสอน
นอกจากท่านจะเป็นพระเกจิอาจารย์แล้วเนี่ยนะท่านยังเทศ สอนและเข้าใจง่าย
ครับ ครับก็คนท่านสามอย่างไง
ฮะ
สร้างสอนเสก
ครับ
ผมจำได้แม่นเลย
บางทีพระเราเองเนี่ยนะฮะบางทีบางรูปนี่เก่งเกินไปนะฮะบาลีล้วนๆคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับ นะฮะถูกต้อง
นะบางทีต้องมีการผสมผสานนะ
ครับ
สอนแบบท่านพุทธทาส
ฮะ
นะฮะท่าน
สอนแล้วเข้าใจง่าย
เข้าใจง่าย
ครับนะอย่าสอนแล้วเข้าใจยาก
นะ เพราะคนเราเนี่ยเขาบอกว่าบัวไหลเหล่า
ครับ
นะมีใต้น้ำเหนือน้ำ
นะฮะ กลางน้ำ
กลางน้ำ
นั่นแหละ
นะใต้ ตมใต้ดินนะยังไงก็เขาก็อยากได้สัมผัส
<laughs> ครับ ครับ
นะฮะอย่าเอาเขาไปอยู่ใต้ดินใต้ตมนะฮะเขาก็ได้สัมผัสในเรื่องที่เขานะฮะอย่างดีก็ให้เขาขึ้นมากินหอยกินปูอะไรได้บ้างไม่เป็นไร
ครับ ครับใช่ถูกต้อง
นะฮะอย่าให้เขามาพ้นน้ำเลยเพราะว่าเขาได้แค่นั้น
ฮะ ฮะ
ยังไงก็เราก็เอาสอนเอาคำสอนในพระพุทธศาสนาเนี่ยประกอบกับวัตถุมงคลหรืออะไรเข้าไปเพื่อทำให้เขาเนี่ยมาถึงคุณงามความดีเข้าสร้างความดีได้
มา ครับ เอามาร่วมกัน ครับ ครับ
ไม่ต้องห่างไกลนักหรอก
เอามาร่วมกันเอามาผสมผสานกันอะไรกันทุกอย่างนะครับ
ผสมผสาน นะไม่ใช่ว่าคุณโอ้โหจะต้องสอนจะต้องตามหลักนะเป๊ะนะฮะ
ฮะ เป๊ะ ไม่อย่างนั้น
บางทีก็ไม่เข้าใจเขาบอกว่าคนเนี่ยนะบางทีเนี่ยขึ้นนะยิ่งสูงยิ่งมียศถาบรรดาศักดิ์ยิ่งมีอะไรนะฮะ
ครับครับ
ยิ่งเชื่อกับเรื่องไสยศาสตร์มากขึ้นนะ พี่โกวิทนะแต่คนกลางๆเนี่ยบางทีเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ ครับ
แบบ คนเชื่อบางทีเหมือนเชื่อแต่ว่าไม่กล้าแสดงออกพี่โกวิท
อ่ามีครับอย่างเงี้ยมีไม่กล้าแสดงออกครับผมครับ
นะ รักนะไม่แสดงออกอ่ะ ไอ้แบบเชื่อนะหลงงมงายมากนะแต่เวลาพูดเพิดอะไรมาเนี่ยนะทำเป็น
ฮะ ครับครับ ฮะ
ถือนะถือเนื้อถือตัววางตัวนะ
วางตัวหน่อยวางตัวหน่อยวางตัวตุ้มนั่นหน่อยื่
เร องไสยศาสตร์เนี่ยนะอย่าไปยุ่งเกี่ยวมากอะไรมากตกกลางคืนเป็นไงล่ะ
ครับ นะแต่ตัวเอง
โอ้โหโทรหาแล้วโทรหาพระแล้ว
อ่าอ่า อ่าอ่า
เอ๊ะทำไมดวงผมไม่ค่อยดีเลยเนี่ยผมต้องวางฤกษ์จะผูกดวงอะไรยังไงจะ
อ่าฮะ เอาแล้ว
เอาแล้ว
อ่า
นะฮะแต่พอต่อหน้าคนอื่นทำเป็นไม่เอาไม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ่า
แล้วมีนะฮะ
มี
คนแบบนี้มีเยอะ
ครับครับนี่แหละฮะก็
ฮะยังไงคุณก็แสดงตัวตนของคุณออกมาเถอะ
อย่าไปนั่นเลยไม่น่าเกลียดหรอกครับไม่น่าเกลียดครับครับอย่าไปไม่น่าเกลียดครับผม
อย่าแล้วไปอย่าไปเดียดฉันกัน บางทีเนี่ย ผมทำข่าวอยู่นะฮะ
ครับ
บางคนเนี่ยเขาบอกเฮ้ยอยู่โต๊ะไหนเนี่ยอยู่หน้าไหน
อืม
บอกผมอยู่ทำอยู่หน้าพระว้ายี
อืม
ว่าหน้าพระเหรอโอ้โห
เป็นไงล่ะหน้าพระเป็นไง
ไม่ใช่ข่าวบันเทิงเหรอไม่ใช่ข่าวการเมืองเหรอโอ้โหข่าวต่างประเทศเขาดูดีนะหัวสูง
อ๋อ ฮะ อ่า
ทำไมแล้วข่าวพระเป็นอะไร
เป็นยังไงอ่ะข่าวพระเป็นไง
ข่าวพระมันต่อยได้ต่ำต้อยมากเลยเหรอ
เอ
ใช่ไหม
อคุณไม่ไหว้พระเหรอ
เนี่ยบางทีเนี่ยฮะเดียดฉันกันแบบอย่างเงี้ย
<laughs> เออ ครับ
ผมดูในสังคมเนี่ยอยู่กันแบบเนี้ย
อืมอืมอืมครับ
แล้วมาเดียดฉันอะไรกันแบบเนี้ยผมว่าสังคมเนี่ยนะฮะคุณเนี่ยในเรื่องของอย่างเนี้ยแล้วบางทีคนถามผมนะ
ครับ ครับ ครับ
เอ้า คุณทำหน้าพระนี่คุณทำไม ไม่ค่อยเข้าวัดเลยอะ ทำไมผมทำหน้าพระผมต้องเข้าวัดทุกวันเหรอ
เออไม่จำเป็นนี่
ผมอยู่กับสังคมไม่ได้เลยเหรอ
เออใช่ใช่
ผมจะต้องเป็นมหาตลอดบางคนบอกเฮ้ยมหา
ครับ
แล้วผมต้องเป็นมหาตลอดเลยเหรอ
ไม่จำเป็นหรอกครับ
เออ
นะฮะเรารู้เรื่องพระกันแล้วกัน
เออ
แล้วพระกับเอาว่าพระกับนักการเมืองเนี่ยคนไหว้อะไรมากกว่ากันเนี่ย
เออ อ่า
คนไหว้พระมากกว่านักการเมืองอีก
เออ
นะ
บางทีสังคมไทยเนี่ยมันเดียดฉันกันเกินไป
ครับ
นะฮะคุณอย่าเอายศถาบรรดาศักดิ์มานะฮะเดียดฉันคุณเกิดมาคุณก็แก้ผ้ามา
อ่ะ
ผมเกิดมาผมก็แก้ผ้ามา
ถูกต้อง
ถ้าคุณเกิดมาแล้วคุณนุ่งผ้ามาเดี๋ยวผมจะลงไปกราบคุณ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับถูกต้อง
นั่นคุณอย่ามาเดียดฉันกันความรู้เนี่ยมันเรียนทันกันหมดแล้วฮะ
ครับ และ แล้วมันมีอย่างที่คุณอนุชาพูดเนี่ยเขาบอกว่าคุณก็แก้ผ้าขี้ผมก็แก้ผ้าพี่ก็เหมือนกันแหละไม่เห็นมีผิดตรงไหนเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ
<laughs> นี่พูดภาษาชาวบ้านอีกอันหนึ่ง
ชาวบ้านนะวันนี้ก็จบแบบนี้แหละฮะพอ
ใช่ไหมล่ะ มา เอา
<laughs> มาแนะนำหนังสือกันหน่อยนะนิตยสารเอกคัมภีร์
ครับเอาเลยครับเหลือเวลาอีกนิดหน่อย
นะเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะเอกคัมภีร์นะฉบับ
นะครับครับ ครับ
ประจำเดือนมกราคมเป็นพระอุปคุต
นี่แหละครับ ครับ
รุ่นมหารวยนะหลวงพ่อลักษณ์อนาลโยเนี่ยวัดสุทธาวาสวิปัสสนานะอีกเล่มหนึ่งก็นะ
ครับ นิสารพระเครื่องอภินิหารนะครับฉบับ
นิตยสารพระเครื่องอภินิหารเล่มเหลืองแล้วก็เหลืองมาตลอด
145 เหลืองมาตลอด
แล้วก็จะยึดหน้าเหลืองไปตลอด
ไปตลอดนี่แหละครับเดี๋ยวนะฮะหน้าเหลืองเพราะฉะนั้นท่านจะดูว่าเล่มใหม่เล่มเก่าท่านดูที่ตัวเลข
นะฮะ นี่แหละฮะก็อภินิหาร นั่นดูที่ตัวเลขตัวเลข
ดูตัวเลขจะเปลี่ยนเฉพาะตัวเลข
จะขึ้นตลอดแต่ถ้าตัวเลขลงได้ไหม
ครับ ไม่ได้ไม่มีลงดูด้วยจ้ะ
ไม่มีลงนะ
มันจะต้องเพิ่ม
145 146ไปนะ
<laughs> ถูกต้อง
ไม่ใช่145 144 143 ไม่มีนะ
44 โอ้โหไม่มี
ไม่มีนะไอ้นั่นเขานับ
ครับ
เขาดาว
เขาดาว <laughs> นะครับนะฮะ
<laughs> นี่ฮะ และอีกเล่มหนึ่งเนี่ยนะก็เป็นหนังสือสื่อศาสตร์พุทธาคมขลังเกจิดังเมืองกรุงเก่าอยุธยารีบไปซื้อนะเพราะเขา
ครับ ครับรีบไปหาซื้อซะ
สมนาคุณ
ครับ
เหรียญอุปคุต
ครับ
แล้วเป็นหนังสือที่หาซื้อยากเลยนะตอนนี้แต่ก็ไปเดินตามเซเว่นต่างๆหน่อย
ครับ ครับ
นะเซเว่นไหนมีก็เข้าไปแล้วก็ไปถามก็ดูถ้าไม่มีก็สั่งเขาไว้
ครับ สั่งแคชเชียร์
บอกว่าช่วยเอามาหน่อย สั่งแคชเชียร์ไว้
นะสั่งแคชเชียร์ไว้นะครับสั่งแคชเชียร์ไว้นะครับนะ
นะฮะ ครับนะวันนี้เวลาหมดนะท่านสามารถจะติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องพระได้ทุกวันอาทิตย์อย่างนี้กับผมอนุชา
ครับ
ทรงศิริและจ่าโกวิท แย้มวงษ์วันนี้โชคดีทุกท่านฮะสวัสดีครับ
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน